ทำความเคารพ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีทั้งหมด เอ้าเอ้า
ฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครองและสำนักงานปปสภาคหนึ่งเพื่อเข้าร่วมตรวจสอบ
เรียนท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบแปดพลตรีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดสระบุรีท่านสารักษ์บุญกัด ท่านรอง
ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสระบุรี ได้พิจารณาจากข้อมูลข่าวสาร
เพราะฉะนั้นการตรวจค้นจึงจำเป็นจะต้อง ตรวจอย่างละเอียดโดยเฉพาะ
เป็นเป็นแถวหลัก เป็นแถวหลักเลย
เป็นยังไงเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น แล้วก็มีห้าเก้าย่างที่ท่านให้นโยบายไว้หนึ่งป้องกันปราบปรามยาเสพติด ที่เก้าย่างที่หนึ่ง ควบคุมปราบปรามยาเสพติดพอท่านท่านรัฐมนตรีใหม่
ทางไว้
ซึ่งในจำนวนผู้ต้องขังทั้ง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นั้น กว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ต้องขังที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด สี่ร้อยสี่สิบ นายนะครับในการปฏิบัติการในวันนี้นะครับยอดจำนวนผู้ต้องขังของเรือนจำจังหวัดที่กำลังร่วมกันนะครับ ระหว่างฝ่ายปกครองกับตำรวจ งานปปสภาคหนึ่ง
ว่าเรายังทำนโยบายต่อเนื่องของรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะคะ นโยบายห้าเก้า
ทางสำนักงานปปสภาคหนึ่งนะครับเจ้าที่จากฝ่ายปกครองนะครับรวมทั้งในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าการดำเนินการ วันวอเวลาไหนนะครับเวลาใดก็จะจะไม่มีการ นะครับ